สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ลุงพลมาหาย่างเล่นพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี มาย่างเล่นอากาศมันดี ประมาณสี่ห้าดีกรีนี่แหละก็ยังหนาวอยู่ ผู้ใดก็ออกมาหาย่างเล่นเพราะมันแดด หาเลาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงกระรอกพี่น้อง หากินหญ้า โอ้พิงแดด ห่านแคนนาดาพี่น้อง หานอนพิงแดด กินหญ้าอยู่ หาเฮ็ดรัง เฮ็ดรังมันสิไข่ นู่นน่ะ เฮ็ดรังอยู่เทิง เป็นรังเป็ดเลย อากาศดีพี่น้องแดดออกดี อ่ามันนี่สบายดีพี่น้องอากาศดีเป็นยังหนาวอยู่มันสี่ห้าดีกรีลุงพลมาหาย่างเล่นพี่น้องย่างเล่นแถวภาคนะงามแถวนะอืมใสๆอืมนั่งบนมีป่าเลยแต่ก็หาย่างเล่นขนมมันอากาศดีอืมย่างเล่นคักขึ้นในตัวเนี่ยอืมเป็ดนะ
It's uh, now world renowned.
น้ำร้อนมันก็เริ่มร้อนแล้วเป็ดที่ยังก็ออกมาลอยเล่นอยู่ภาคพี่น้องงามอยู่แถวนั้นเขาเฮ็ดใหม่เขาแปลงใหม่สะอาดดีเป็นบ่อนย่างเล่นพักผ่อน อืมเป็ดมาซื่นนะมันฮ้อนมาแล้ว ชอกหาเฮ็ดหัง อืมเขาเห็นงามไหมเขาเฮ็ดใหม่เบิดพี่น้อง อืมเจ้า อาหารอย่างเล่นพี่น้องเอ้ยเขาเฮ็ดครัวใหม่ อืม เลี้ยงมันน้อยไว้ งามดี อืมรถไฟสิมา ไฟสิมาแล้วมัน บ่ให้คนข้าม เพิ่นมาแล้วมา มาแล้วรถไฟ ทางรถไฟ คนก็ข้าม มันมามันก็บล็อกเนี่ย อัดเมียนบ่ให้คนย่างข้าม เขาเฮ็ด เซฟตี้